สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องน้องนุงหนิงสไมล์นะคะ วันนี้น้องนุงหนิงพาพี่ๆทุกท่านมาเที่ยวพักผ่อนคลายร้อนที่น้ำตกห้วยวังใหญ่นะคะ ว่าจะน่าเล่นแค่ไหนบรรยากาศจะสวยสดงดงามแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมเล่นน้ำกับน้องนุงหนิงสไมล์เลยค่ะ ไปค่ะ
น้องหนุงหนิงสไมล์ครับ วันนี้คิดว่าจะได้เล่นน้ำไหม ดูจากภาพบรรยากาศแล้ว
เออ ตั้งใจไว้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เหลือแค่สามสิบเปอร์เซ็นต์โอกาสที่จะเล่นน้ำ
โอเค ไปดูกัน
ต้องไปดูหน้างานก่อนนะว่าเป็นยังไง
ใช่
ข้างล่างสวยอยู่
<laughs>
ไปดู
ทางนี้ค่ะ
วิวบรรยากาศด้านล่างนะคะ ว่าเราเดินทางมาไกลมากเลยมาดูว่าจะคุ้มค่าไหม
ไป
เราจะพามา
ขอให้ได้เล่นน้ำ
ชมด้านล่างนะคะ
ขอให้ได้ขอให้น้องหนุ่งหนิงได้เล่นน้ำนะคะ
ลงทางไหนเอ่ย
หาทางลงเลยค่ะ
ทาง
แต่ที่พี่พี่มาเนี่ย พี่ดูจากการรีวิว
เออตรงนี้หรือเปล่า
ตรงไหน ทางนี้เลย ตรงนี้เลย
ขอจำ
โอเค
ชันมากเลย นี่น้องหนุ่มมาครั้งแรกนะคะ
ใช่เหมือนกันเลย
ตามมาเลยค่ะ โอเคค่ะพี่ๆน้องหนุ่มก็พาพี่มาเที่ยวน้ำตกห้วยวังใหญ่แล้วนะคะ อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ นี่คือบรรยากาศโดยรอบนะคะ น้องหนุ่มหนิงอาจจะมาผิดเวลาผิดฤดูกาลก็ได้ค่ะ ที่นี่น้ำ ยังน้อยอยู่เลยนะคะ ระยะทางที่เราเดินทางมาก็พอสมควรค่ะ ยังไงก็ฝากพี่ๆช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องน้องหนิงสไมล์ด้วยนะคะ รอลุ้นว่าคลิปหน้าน้องหนุ่ยจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ไปค่ะ